อ่า นี่บูชาล่ม อ่าถวายเป็นพุทธบูชา นะครับ แล้วก็จะเขียนชื่อ พร้อมทำบุญ นะครับ เขียนได้แต่ว่าจะสงขลาเขียนได้สงขลา แล้วแขวนที่ล่มเลยเหรอครับ
อันไหนว่าง
อ๋อผมรู้แล้วบันไดนั้นเอาไว้ทำอะไร กำลังถามกันอยู่ครับว่าเอ๊ะบันไดนั้นเอาไว้ทำอะไร แล้วเหมือนอย่างตุงนี้ก็อ๋อโอเค เดี๋ยวแขวนพร้อมกันไหม อ่า ได้ได้ เขาเขาถ้าจะทำบุญใช่ไหมครับ
ครับ
อ่ามีให้เลือกระหว่างแขวนล่ม อ่ากับแขวนกับตุง
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
เลือกเอาว่าราศีเกิดของเรานั้น ปีอะไรมั่ง
อืม
อ่าก็จะมีประจำนักษัตริย์อ่าประจำวันเกิดอยู่เหมือนเราปีกุลก็
อืม
ในหมู
ปีกุลหมู
หมู
หมู
อ่า นี่
อ่า หมู
อ่าแล้วก็ทำบุญปีกุลไปแขวนตุง
อ่า
นะครับ อ่าแล้วก็มีระฆังด้วยระฆังเงินระฆังทอง
ไปจุดข้างในกันนะคะ
เอามาเร็วใคร
ซ้ำ
แล้วเทียน
มาทำบุญกัน
รอยซ้ำรอยหนึ่งได้นี่
อ๋อไหนไหนแม่ดูดูชุดหนึ่งก่อนอันนี้แพ็กเกจของการทำบุญหนึ่งร้อยก็จะมีเขาเรียกอะไรนะครับอันนี้ อะไรนะ ถังประทีปอ่ามันก็คือเทียนไว้จุดให้อ่าเจริญรุ่งเรืองเหมือน สว่างไสวชีวิตไม่อ่าเขาเรียกอะไรนะ ไม่ ไม่มืดมนอ่าแล้วก็มี ถุงใบหนึ่ง
หันหลังๆนั่นนะคะหันหลังหันหันถุง
พระ พระองค์หนึ่งนะครับ
ปีนถุงละ
อ่านะครับไว้เป็นที่ระลึกใช่ไหมครับ อ่าว่าเรามาพระนอน แม่ปูคาแล้วนะครับอำเภอ บ้านบ่อสร้างอำเภอสันกำแพงนะครับไปเดี๋ยวเราไปทำบุญกัน นะครับ อ่ะ ผม บอกเลยว่าที่นี่สวยมากยิ่งถ้าเป็นช่วงค่ำๆนะครับกลางคืนเนี่ยจะสวยมากเสียดายเรามาตอนที่ สว่างไปนะครับอ่ายังไม่มืด นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ อ่านักท่องเที่ยวยังน้อยอยู่ แต่ที่นี่จะไม่ร้อนนะครับ นี่เราจะมาทำบุญแขวนกับร่ม แบบนี้แหละ นะครับ เดี๋ยวเราไปดู ในโบสถ์กันครับ โบสถ์ของวัด พระนอน ปูคานะครับคือพระนอนปูคาครับ
ไม่ยอม ไม่ยอมหยุด
เจ้าเป็นสาวเจียงใหม่แหมบ่เต้าใดก็จะเป็นสาวแล้ว ตึงวันมีบ่าวมาแอวมาอู้มาแซวเป็นคนละปูน คือเจ้าจะเลือกเอาไผ ไอ้บ่าวเจียงไฮ้จื่อแก้วมาลูน